ครับพี่น้องคลิปนี้ก็พามาหยากน้ำหยาไส้ละพี่น้องเอ้ย อืม หนึ่งหนึ่งแปลง <laughs> เบิ่งไปรับกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยยากน้ำหยาไส้พี่น้องดึง ดึงเมื่อนั้นลองมึงกับผู้จัดการโอ้บ่ไหวพี่น้อง เงี้ยแอเลยอ่ะ นี่อีกแพร่หนึ่งครับพี่น้องหญ้าเขียวปึ๊ดเห็นบ่ หญ้าไส้หญ้าไส้หญ้าไส้กับหญ้าป้องพี่น้อง นี่อีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง สามสี่ผุนอีกอันหนึ่ง โอ้ยหนักเอาการพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะบัดที่นี่หมู่เฮา มันจังสิได้ล่ะพี่น้อง ลองมึงเหรอมันบ่ไหวนี่อันแปลงหนึ่งอีกพี่น้องลากมาบังหัน พุ่นยังอีกอยู่ในเงาไม้พุ่นอยู่ทั้งพุ่น สิได้เปียวอีกอยู่ โอ้ยโอ้ยเสียงไปกับว่าแนวใดดอกปูบาบปูบาบ คักคักเงี้ยแอเลยพี่น้องลอยน้ำพี่น้องเห็นหยังบ่ เห็นบ่สังเกตบ่ ยุ่มยำยุ่มยำอยู่น่ะ ป่ามันกินผักบุ้งพี่น้องเห็นบ่ครับ ยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำป่าตะเพียนครับ มันเป็นหยังเสียงทางนี้มันจังบ่ได้เนาะเสียงสะท้อนเสียงเนาะพี่น้องเนาะ เอามาทางนี้มึงดู เวียนหัวบ่พี่น้อง ทางนี้เหลียวเห็นบ่ เป็นป่าตะเพียนบ่ครับ เอามาลงปล่อยเอามาปล่อยครับเอาปล่อยเอาปลาตะเพียนมาปล่อยลงนี่ปลาตะเพียนกับปลานิ่น หมู่นี่กลุ่มนี่ใหญ่เติบแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มทอฝ่ามือเฮาแล้วล่ะเริ่มผมว่ามันคือสิเริ่มไข่แล้วล่ะเบิ่งแล้ว ปลาตะเพียน ปลากระแห ปลานิ่น เอามาลงไว้นี่แล้วก็ปลาธรรมชาติพี่น้อง แต่ว่าคงสิกินบ่เบิดดอกปลาธรรมชาติปลาคอหลายนะพี่น้องปลาคอหลายปลาดุกหลาย ปลากระแยงนี่เอาที่หนึ่งเลยปลาที่แยงหลายครับ ก็ที่หัวไหลมันขึ้นน้ำน้ำไหลผมปล่อยน้ำเข้ามาในท่อเนาะ น้ำมันไหลเข้าบึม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 ก็เลย ก็เลยล่องเบิง เบิงปะนี่ปลากระแยงขึ้นยามมาขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาไปย่างกับผู้จัดการกินก็พอได้กินพอได้พอพอแล้วแรงอยู่ของง่ายอยู่เด้ ปลากระแยงกำลังไข่มันจะขึ้นไปไข่นะพี่น้อง มีช็อตเด็ดให้เบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งช็อตเด็ด ช็อตเด็ดมันอยู่หม้องใดเราจะพาไปเบิ่ง <laughs> ช็อตเด็ดขนาด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันมีช็อตเด็ดอยู่น้ำแพนี่ล่ะพี่น้อง มันสิมีปรากฏการณ์อยู่ในนี่ล่ะครับ มันเป็นสิ่งธรรมชาตินะพี่น้องธรรมชาติสร้างมาคู่กันเนาะ มีสระบัวมีปลาแม่นบ่ล่ะมีนกมีหยังประกอบกันแม่นบ่ล่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างประกอบกันอยู่ในนี่ครับ จังสิพาพี่พาน้องเขาไปเบิ่งช็อตเด็ดพี่น้อง จักว่าเสียงสิได้บ่บ่สิพาลงลุยน้ำไปเลยเด้นี่ เปียกแท้เลยพี่น้องเปียกแท้สิพาลุยน้ำลงไปเด้ลงไปเบิ่ง ในน้ำพุ่นจังสิเห็น อยู่เทิงโคกบ่มีเด้ เพราะว่าไอ้สัตว์ตัวนี้มันมามันอยู่กับน้ำเนาะ แต่สิพาไปเบิ่งไกลๆได้เบิ่งปลาไกลๆพี่น้อง ปลามื้อนี้บ่ย้านคนนี่มันอยู่ <laughs> มันอยู่กับคนมันลึงคนพี่น้องมันกินอาหารเนาะ โอ้ต้องอวยกล้องมาทางนี้พี่น้อง ต้องอวยกล้องมาทางนี้ พาเบิ่งไกลๆเห็นบ่ เห็นไป ใส่หลังกล้องก็อยู่ใส่ละพี่น้อง เห็นบ่ปลากิน ยุ่มยำยุ่มยำพุ่น อยู่เกาะนี่ครับ เนาะ ใส่ละ ใส่อยู่ใส่ละพี่น้อง เออนี่จังแม่น โอ้มันสะท้อนแดดพี่น้องสะท้อนแดดบ่เรียบเห็นมันสะท้อนแดด แดดจ้าโพด สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งช็อตเด็ด ลงหลายนาทีก็บ่ได้เพราะว่ามัน มันบ่รับให้พี่น้อง ไปลงคลิปเดียวดีกว่ามั้งช็อตเด็ด ไปลงคลิปเดียวดีกว่ามั้ง พาพี่พาน้องมาเบิ่งช็อตเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยจมบ่ล่ะพี่น้อง เบิ่งดีๆนำกันเด้อ เพราะว่ากล้องมันถ่ายได้หน้าเดียวเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเห็นบ่เนาะผมว่าช็อตเด็ด เห็นบ่พี่น้อง มันกล้องมันแสงได้บ่เห็นบ่อยู่ใต้นี่ อืม ไข่ไข่ไข่นกเป็ดพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่นี่ ผมก็บ่ฮู้ว่ากล้องเห็นบ่ เอากล้องมาทางนี้ดีกว่า เปิดทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ด้านนั้นมันสะท้อนแสง มันเป็นสิ่งธรรมชาติเฮามาเบิ่งแล้วมันตกมันสิมาเบิ่งบ่ล่ะพี่น้องมันสิมามันสิมาคล้องเอาไข่มันบ่ล่ะหึ เห็นบ่ ผมก็บ่เห็นกล้องเนาะ นี่อยู่ใต้ขอน ใช่ละกล้องพี่น้อง <laughs> เห็นไข่บ่พี่น้อง โอ้ยมันบัง เห็นบ่พี่น้อง อืม เอ้ย เอ้ยพาเบิ่งไข่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ผมบ่เห็นนำเด้อผมเพราะว่าผมอยู่ด้านหลังกล้องพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง อืม ไข่นกเป็ดพี่น้อง ไข่นกเป็ด ไข่นกเป็ดไข่นกเป็ด คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะสวัสดีครับ